สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง City of Ember เป็นหนังปี สองพันแปด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกต้องอาศัยอยู่ใต้ดิน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ในที่สุดวันสิ้นโลกก็ได้เดินทางมาถึงอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เหล่าวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งจึงได้สร้างนครใต้พิภพขึ้นมา มันถูกออกแบบให้ปกป้องประชากรรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น และเป็นความหวังของมนุษยชาติ ส่วนวิธีออกจากนครใต้พิภพนั้นก็ถูกใส่เอาไว้ในหีบเหล็กที่จะถูกเปิดออกในอีก สองร้อย ปีข้างหน้า หีบใบนั้นจึงถูกส่งผ่านนายกเทศมนตรีคนแล้วคนเล่า และเวลาก็ใกล้ที่จะสิ้นสุดลงเต็มที แต่แล้วเรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อผู้ถือหีบใบสำคัญได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ส่งผลให้มันถูกหลงลืมและหายสาบสูญไปตลอดกาล แต่เวลาบนหีบใบนั้นก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับนครใต้พิภพที่เสื่อมสภาพและทรุดโทรมลงทุกวัน จนในที่สุดมันก็ถูกเปิดออกโดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ และหนังก็เปิดเรื่องมาที่ดูน เขาเป็นลูกชายของนักประดิษฐ์ที่กำลังจะไปรับการมอบหมายงานในวันจบการศึกษา แต่ในระหว่างนั้นเอง ไฟฟ้าในเมืองก็เริ่มขัดข้อง ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเริ่มที่จะเสื่อมสภาพลงทุกทีดูนที่มองเห็นถึงปัญหาใหญ่ในอนาคต เขาเลยอยากจะได้งานเป็นช่างซ่อมบำรุงห้องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อจะซ่อมมันให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ แต่ทว่าเมื่อถึงเวลามอบหมายงาน มันกลับเป็นแค่การจับฉลากเพื่อสุ่มให้เด็กๆไปทำหน้าที่ต่างๆ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความสามารถ และดูนก็ต้องผิดหวัง เมื่อเขาได้รับหน้าที่เป็นแค่เด็กส่งข่าว เขาเลยไปขอแลกงานกับลีน่าสาวน้อยที่ได้งานเป็นคนดูแลท่อน้ำ ซึ่งเธอก็ดูจะชอบใจเป็นอย่างมาก เพราะงานนี้เป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด เธอจึงรีบกลับมาที่บ้าน เพื่อบอกข่าวดีกับคุณย่าที่เป็นโรคหลงลืมให้ได้รับรู้ หลังจากนั้นลีน่าก็พาป๊อปปี้น้องสาวของเธอมาเข้านอน พร้อมกับเปิดเสียงของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อกล่อมให้หนูน้อยได้นอนหลับเป็นประจำแบบนี้ทุกวันส่วนดูนเมื่อเขากลับมาถึงที่บ้าน พ่อก็ได้มอบของขวัญวันเรียนจบให้กับเขา มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่เอาไว้ทำอะไรสักอย่าง ที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน วันต่อมาก็ถึงเวลาเริ่มงานของดูน เขาจึงเดินทางมายังแผนกซ่อมท่อน้ำเพื่อรายงานตัวกับลุงซัน หัวหน้าแผนกรุ่นที่หนึ่งลุงซันจึงได้มอบเครื่องแบบพร้อมกับหมวกเหล็กใบเก่าๆให้กับดูน และบอกให้เขาสลักชื่อเอาไว้ เพราะถ้าหากเกิดอะไรขึ้น จะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของมัน ซึ่งเจ้าของหมวกคนเก่าก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปจากการจมน้ำเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนั่นเอง ส่วนลีน่าที่ทำงานเป็นคนส่งข่าว เธอมีหน้าที่รับข้อความจากอีกคน และไปส่งให้กับอีกคนหนึ่ง โดยจะต้องเก็บเรื่องนั้นเอาไว้เป็นความลับ ซึ่งในรอบนี้เธอต้องไปที่โรงเพาะปลูกเพื่อส่งข้อความให้กับแคลรี่สาวผิวดำ และในตอนนั้นเองก็มีเสียงขอความช่วยเหลือดังขึ้น และเป็นชายคนหนึ่งที่เอาแต่พูดว่าเขาเจอบางอย่าง มันตัวใหญ่มากอยู่ที่แม่น้ำข้างนอก ทหารจึงเข้ามาล็อกตัวเขาและพาไปขังเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาแพร่กระจายในเมือง และด้วยความสงสัยลีน่าก็ถามว่าทำไมชายคนนั้นถึงต้องยอมทำผิดกฎหมายเพื่อหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ด้วย แคลรี่ตอบอย่าไปสนใจ เราแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองดีกว่าซึ่งในขณะที่ลีน่ากำลังจะกลับไปทำงานต่อเธอก็ได้พบกับเขาของแมลงขนาดใหญ่ที่ชายคนนั้นทำตกเอาไว้เธอจึงแอบเก็บมันกลับไปด้วยเผื่อว่าจะทำอะไรได้บ้างส่วนดูนที่กำลังซ่อมท่อน้ำอยู่กับลุงซันเขาก็ได้เห็นว่าท่อพวกนี้มันมีแต่รอยปะเต็มไปหมดและที่สำคัญพวกเขาก็ไม่มีท่อใหม่ที่เอาไว้เปลี่ยนอีกด้วยดูนเลยถามกับลุงซันว่าทำไมเมืองแห่งนี้มันถึงไม่มีความพร้อมอะไรเลยสักอย่างไฟฟ้าก็ขัดข้องอยู่เป็นประจำแถมอุปกรณ์สำรองก็ไม่มีแม้แต่อย่างเดียวแต่ลุงซันก็ทำเป็นแกล้งหลับเพราะเขาไม่อยากจะตอบคำถามนั่นเองดูนเลยใช้โอกาสนี้แอบไปสำรวจดูตามที่ต่างๆทำให้เขาได้พบกับอุโมงค์ลับที่ถูกลบออกไปจากแผนที่ภายในนั้นมีห้องหมายเลขสามห้าหนึ่งซ่อนอยู่แต่มันก็ถูกล็อกเอาไว้และไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เขาเลยเดินออกมาจากอีกทางหนึ่งและได้พบกับเชือกที่ห้อยลงมาจากด้านบนและเมื่อลองปีนขึ้นไปดูดูนก็ได้พบว่ามันเป็นคลังเก็บเสบียงอาหารสำหรับชาวเมืองทุกคนนั่นเองซึ่งก็ดูเหมือนว่าของที่มีอยู่นั้นจะเริ่มลดน้อยลงเต็มทีก่อนที่ลูเปอร์คนดูแลคลังจะปรากฏตัวขึ้นและจับดูนโยนออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ฟังคำอธิบายอะไรทั้งสิ้นต่อมาไฟฟ้าในเมืองก็เริ่มขัดข้องและดับลงอีกครั้งทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวเป็นอย่างมากดูนจึงเริ่มคลำทางไปในความมืดและได้พบกับลีน่าโดยบังเอิญทั้งสองจึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่พบเจอให้อีกฝ่ายได้รับรู้จนเมื่อไฟติดขึ้นอีกครั้งลีน่าก็ได้มอบเขาแมลงอันใหญ่ให้กับดูนเพื่อให้เขาลองเอาไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากนั้นเธอก็รีบกลับไปที่บ้านเพราะเป็นห่วงย่าและน้องสาวทำให้ได้พบว่าย่าของเธอนั้นกำลังรื้อข้าวของจนกระจายไปทั่วส่วนดูนเมื่อเขากลับมาที่แผนกซ่อมท่อก็พบว่าห้องกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รุนแรงขึ้นเหล่าพนักงานจึงได้ช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่มีท่าทีที่จะสงบลงเลยสักนิดและนี่ก็คือสัญญาณเตือนว่านครใต้พิภพใกล้ที่จะล่มสลายลงเต็มทีกลับมาที่ลีน่าย่าได้บอกว่าเธอกำลังหาของที่มีความสำคัญมากๆแต่ด้วยความที่เป็นโรคหลงลืมก็ทำให้เธอจำไม่ได้ว่ากำลังหาอะไรอยู่และภายในห้องเก็บของก็มีเสียงไอดังขึ้นและเป็นป๊อปปี้สาวน้อยที่กำลังแอบกินบางอย่างที่อยู่ในหีบนั่นเองลีน่าเลยอุ้มเธอออกมาข้างนอกทำให้ย่าได้เห็นเข้ากับหีบใบสำคัญและจำได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เธอกำลังตามหาแต่เช่นเดิมย่ายังคงจำไม่ได้ว่าหีบใบนี้มีความสำคัญยังไงกันแน่ลีน่าเลยขอเก็บหีบใบนั้นเอาไว้เองและออกไปทำงานของเธอต่อ ที่จัตุรัสเมืองลูเปอร์ได้ฝากข้อความถึงนายกเทศมนตรีว่าเรือได้เข้าเทียบท่าแล้วลีน่าจึงไม่รอช้าเธอตรงไปยังสำนักงานและขอพบกับนายกเทศมนตรีในทันทีรองนายกจึงได้พาเธอเดินไปตามทางที่มีรูปของนายกคนก่อนๆติดอยู่ทำให้ลีน่าได้พบว่าปู่ทวดของเธอเคยดำรงตำแหน่งรุ่นที่เจ็ดมาก่อนและที่สำคัญเขายังถือหีบใบเดียวกับเธออยู่ด้วยจากนั้นลีน่าก็เข้ามาในห้องและบอกข้อความแก่นายกเทศมนตรีซึ่งหลังจากที่เขาได้ยินนายกก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปในทันทีส่วนดูนเขากับพ่อก็ได้ช่วยกันหาข้อมูลว่าเขาที่เขาได้มาเป็นสัตว์ชนิดอะไรจนสุดท้ายก็ได้พบว่ามันเป็นเขาของด้วงแต่มันคงจะมีขนาดใหญ่กว่าในหนังสือเกือบหนึ่งร้อยเท่าเลยทีเดียว กลับมาที่ลีน่าเธอได้นำกระดาษที่อยู่ในหีบมาเรียงต่อกันแต่บางส่วนมันก็ได้ถูกน้องสาวของเธอทำขาดหายไปเลยทำให้อ่านไม่รู้เรื่องและเมื่อลีน่าบังเอิญกดไปโดนปุ่มลับก๊าซใสๆที่มีสัญลักษณ์บางอย่างก็เด้งออกมาส่วนย่าเหมือนว่าอาการป่วยที่เป็นอยู่จะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนลีน่าต้องตามหมอมาให้รักษาแต่ย่าก็เอาแต่ถามว่าเธอเจอของที่ฉันตามหาแล้วหรือยังลีน่าเลยตอบส่งๆไปว่าหนูเจอมันแล้วและเมื่อหมอตรวจร่างกายของย่าเสร็จเธอก็ขอให้ไปตรวจป๊อปปี้น้องสาวของเธอด้วยนั่นจึงทำให้พบกับกระดาษอีกเสี้ยวหนึ่งที่ติดอยู่ในคอของน้องสาวของเธอแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรไฟฟ้าก็ได้ดับลงอย่างกระทันหัน และเมื่อไฟติดขึ้นอีกครั้งทั้งสองพี่น้องก็ต้องเสียใจเป็นอย่างมากพอคุณย่าสุดที่รักได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบแล้วนั่นเองส่งผลให้ลีน่าและป๊อปปี้ต้องย้ายมาอยู่กับป้าของเธอที่เป็นญาติแค่เพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ลีน่าจึงเริ่มนำกระดาษในส่วนต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันอีกครั้งโดยที่ได้รับความช่วยเหลือจากดูนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงให้เมืองแห่งนี้ดีขึ้นแต่เนื้อความในนั้นกลับไม่ได้บอกวิธีรักษาแต่เป็นวิธีการหนีออกจากเมืองนี้ต่างหากดูนเลยพาลีน่าไปยังอุโมงค์ลับที่มีห้องหมายเลขสามห้าหนึ่งซ่อนอยู่เพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นทางออกไปจากที่นี่ก็เป็นได้ซึ่งในขณะที่เขาพยายามจะสะเดาะกุญแจก็มีชายสองคนเดินผ่านมาแต่ชายทั้งสองคนนั้นก็ต้องรีบวิ่งหนีไปเพราะถูกเจ้าตุ่นยักษ์ที่อยู่ในอุโมงค์เข้าเล่นงานไม่นานนักเจ้าตุ่นตัวนั้นก็หันมาไล่ดูนกับลีน่าแทนทั้งคู่เลยต้องหนีขึ้นไปยังคลังเก็บเสบียงและขังมันเอาไว้ในนั้นได้สำเร็จจากนั้นพวกเขาก็มาตั้งหลักกันอยู่ที่แผนกซ่อมท่อน้ำทำให้ลีน่าได้พบว่าหมวกของดูนนั้นมีนามสกุลของเธอสลักเอาไว้และเจ้าของคนเก่าที่จมน้ำเสียชีวิตก็คือพ่อของเธอนั่นเองลีน่าจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับแคลรี่เพราะน้ำจากแค่ในท่อคงจะทำให้ใครเสียชีวิตไม่ได้แคลรี่เลยพาเธอเข้าไปในห้องลับพร้อมกับเฉลยความจริงว่าเมื่อหลายปีที่แล้วพ่อของลีน่าเคยคิดว่านครใต้พิภพแห่งนี้ใกล้ที่จะล่มสลายลงเขาและเพื่อนๆเลยตัดสินใจออกไปหาที่อยู่ใหม่ผ่านทางอุโมงค์ใต้ดินแต่ด้วยกระแสน้ำที่รุนแรงก็ทำให้เรือของพวกเขาจมลงส่งผลให้พ่อของเธอเสียชีวิตและมีแค่บางคนเท่านั้นที่รอดมาได้ลีน่าที่หวาดกลัวว่าการล่มสลายนั้นจะเป็นจริงเธอเลยจะเอาหีบเหล็กไปมอบให้กับนายกเทศมนตรีแต่ระหว่างทางไปเธอก็ได้พบกับดิซซี่เพื่อนของเธอที่สะดุดล้มจนข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วลีน่าเลยรีบเข้าไปช่วยเก็บมันขึ้นมาและได้พบว่ามันมีสับปะรดกระป๋องหายากที่หมดไปตั้งแต่รุ่นย่าของเธอแล้วลีน่าจึงถามว่าเธอไปเอาของพวกนี้มาจากไหนดิซซี่ตอบลูเปอร์แฟนของเธอเป็นคนนำมามอบให้เมื่อได้รู้ดังนั้นลีน่าเลยตรงไปที่แผนกซ่อมท่อและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ดูนฟังเพราะเธอคิดว่าข้อความของลูเปอร์ที่ฝากถึงนายกเทศมนตรีนั้นต้องมีความในอะไรบางอย่างที่แอบแฝงอยู่อย่างแน่นอนดูนจึงตัดสินใจงัดเข้าไปที่ห้องสามห้าหนึ่งอีกครั้งและทำให้ทั้งคู่ได้พบกับเสบียงอาหารที่สามารถเลี้ยงคนทั้งเมืองได้และที่ด้านในสุดก็มีนายกเทศมนตรีที่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ ทั้งคู่จึงรู้ได้ในทันทีว่านายกคนนี้กำลังแอบกักตุนเสบียงเพื่อจะเอาตัวรอดแค่เพียงคนเดียวพวกเขาเลยพากันกลับมาที่บ้านและวางแผนที่จะเปิดโปงความชั่วร้ายลีน่าจึงได้เปิดเสียงของพ่อเพื่อกล่อมให้ป๊อปปี้นอนหลับและเนื้อความในนั้นก็คือการสนทนาระหว่างพ่อของเธอและพ่อของดูนที่คุยกันเรื่องการหลบหนีออกจากนครใต้พิภพแห่งนี้นั่นเองและเมื่อได้รู้ดังนั้นดูนก็รีบกลับมาที่บ้านเพื่อถามพ่อของเขาถึงวิธีออกไปจากเมืองแห่งนี้แต่พ่อกลับเลือกที่จะไม่อธิบายอะไรเพราะไม่อยากให้ดูนต้องมาเสี่ยงชีวิตเหมือนกับที่เขาเคยทำในอดีตส่วนลีน่าเธอได้นำเรื่องการกักตุนอาหารไปรายงานกับรองนายกแต่แทนที่เขาจะรักษาความยุติธรรมรองนายกกลับใช้กำลังบังคับให้เธอเข้าไปในห้องของนายกเทศมนตรีและทำให้เธอได้เห็นเข้ากับแผ่นการ์ดอีกใบที่ห้อยอยู่บนคอของนายกไม่เพียงเท่านั้นเขายังสั่งให้ลูกน้องแย่งหีบเหล็กมาจากเธอแต่โชคดีที่ไฟฟ้าเกิดขัดข้องและดับลงพอดีลีน่าเลยใช้โอกาสนี้ขโมยแผ่นการ์ดจากนายกเทศมนตรีและหนีออกมาข้างนอกได้สำเร็จพวกทหารจึงได้เริ่มการตามล่าเธอในทันทีและมาที่บ้านของดูนเป็นคนแรกเพื่อจะจับตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปสอบสวนแต่พ่อก็เหมือนว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจึงได้ถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้และทำให้ดูนหนีออกไปได้สำเร็จพวกมันจึงตามมาดูที่บ้านของลีน่าแต่ที่นั่นก็มีแค่เพียงป๊อปปี้และป้าของเธอที่ไม่รู้เรื่องอะไรพวกมันจึงบุกมาที่โรงเพาะปลูกแต่แครี่ก็ได้พาทั้งคู่ไปแอบเอาไว้ในห้องลับได้ทันเวลาทำให้รองนายกหาพวกเขาไม่เจอและต้องกลับไปแต่โดยดีภายในห้องลับดูนได้พบกับสิ่งประดิษฐ์ที่พ่อของเขาเคยสร้างเอาไว้และเจ้าสิ่งนี้ก็สามารถพาทั้งคู่หลบหนีผ่านทางอุโมงค์ใต้ดินมายังนอกเมืองได้สำเร็จดูนเลยมาเปิดหีบเหล็กดูว่าวิธีออกจากนครแห่งนี้นั้นมีวิธีอะไรบ้างลีน่าเลยมอบแผ่นการ์ดที่ขโมยมาจากนายกเทศมนตรีให้แก่เขาและเมื่อนำมาประกอบกันมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของห้องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองดูนเลยจะไปที่นั่นในทันทีแต่ลีน่าก็ขอให้รับป๊อปปี้ไปด้วยเพราะเธอจะไม่ทิ้งน้องสาวให้อยู่ที่นี่แค่เพียงลำพังเด็ดขาดซึ่งพอดีกับที่ใจกลางจัตุรัสได้จัดงานฉลองครบ สองร้อยห้าสิบ ปีให้แก่เมืองแห่งนี้พอดีเลยทำให้เป็นเรื่องง่ายในการแอบพาตัวป๊อปปี้ออกมาจากนั้นพวกเขาก็มาที่ห้องกำเนิดไฟฟ้าแต่ทว่าประตูก็ไม่สามารถเปิดออกได้ดูนเลยต้องไปถามเรื่องกุญแจกับลุงซันและเช่นเดิมเขาเอาแต่นอนหลับและไม่สนใจอะไรลีน่าที่รู้สึกแปลกๆเลยบอกว่าผู้ที่สร้างเมืองแห่งนี้เป็นคนที่ฉลาดมากๆและมันต้องมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้อย่างแน่นอนและหลังจากที่คิดอยู่นานลีน่าก็พบว่าพื้นที่พวกเรายืนอยู่นั้นมันคือแผนผังที่ชี้ไปยังห้องล็อกเกอร์นั่นเองดูนจึงไม่รอช้าเขารีบตามมาดูว่ามันมีประตูลับซ่อนอยู่หรือไม่และได้พบว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่ล็อกเกอร์เก็บของอย่างที่คิดแต่มันเป็นเรือที่เอาไว้หลบหนีจากนครแห่งนี้นั่นเองแถมภายในนั้นก็ยังมีเหลืออยู่อีกเป็นพันๆลำที่เพียงพอสำหรับทุกคนทั้งคู่เลยกลับมาดูที่กระดาษคู่มือมันบอกให้หมุนกลไกไปตามเข็มนาฬิกา และเมื่อลองทำตามเรือลำแรกก็ถูกส่งออกมาข้างนอกมันเลื่อนไปตามทางมายังอีกฟากหนึ่งของประตูแต่ทว่าระดับน้ำนั้นก็ต่ำเกินไปจนทำให้เรือถูกเครื่องจักรบดขยี้จนพังลีน่าเลยบอกว่าพวกเราควรจะทำตามขั้นตอนในคู่มือมากกว่าและนั่นก็คือให้เข้าไปที่ห้องควบคุมฉุกเฉินแต่ติดอยู่ที่ว่าแผ่นการ์ดที่ได้มานั้นไม่สามารถใช้เปิดประตูได้ก่อนที่ป๊อปปี้จะเดินเข้ามาดึงมันออกและทำให้ประตูเปิดได้สำเร็จภายในนั้นมีแผงวงจรขนาดใหญ่ที่ต้องใช้แผ่นการ์ดในการเปิดมันอีกรอบและในคู่มือก็บอกให้ปรับแรงดันน้ำทั้งสองข้างเพื่อให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแต่ปัญหาก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อกังหันข้างหนึ่งได้เกิดชำรุดจนไม่สามารถใช้งานได้เสียงแจ้งเตือนจึงดังไปที่แผนกซ่อมท่อน้ำและลุงซันก็เป็นผู้ที่รีบมาซ่อมมันในทันทีแต่ดูนก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นเขาเลยเข้ามาบอกให้ลุงซันรีบหนีไปแต่ลุงซันก็ยังยืนยันว่าเขาจำเป็นต้องซ่อมมันเพราะมันคือหน้าที่ของเขาแต่ทว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่ก็ไม่สามารถใช้ทำอะไรได้มากนักดูนเลยต้องเอาของขวัญที่พ่อให้ในวันเรียนจบมามอบให้แก่ลุงซันอีกทีซึ่งเขาก็สามารถใช้มันซ่อมกังหันให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งทั้งสามคนเลยพากันมาขึ้นเรือและล่องไปตามกระแสน้ำได้อย่างปลอดภัยส่วนนายกเทศมนตรีที่เห็นว่าไฟฟ้าในเมืองเริ่มขัดข้องเขาก็รีบมายังห้องสามห้าหนึ่งเพื่อจะหนีเอาตัวรอดแค่เพียงคนเดียวโดยที่ไม่รู้เลยว่าภายในนั้นมีเจ้าตุ่นยักษ์ที่พุ่งเข้ามาเขมือบเขาเข้าไปทั้งตัว กลับมาที่ดูนลีน่าและป๊อปปี้ในที่สุดทั้งสามคนก็มาถึงยังท่าเรือที่ยังไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อนและเมื่อเข้าเทียบท่าพวกเขาก็ได้พบกับกล่องไม้ขีดพร้อมกับวิธีจุดไฟทั้งสามจึงเดินตามทางต่อไปเรื่อยๆจนได้พบกับทางออกที่เป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางและมันก็มีแค่เพียงความมืดมิดและความว่างเปล่าเท่านั้นไม่มีอะไรที่เฝ้ารอพวกเขาอยู่เบื้องหน้าเพราะโลกใบนี้มันได้สูญสิ้นไปกว่าสองร้อยปีแล้วนั่นเอง จนกระทั่งถึงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นพวกเขาก็ได้เห็นแสงสว่างแรกในชีวิตและมีความหวังที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป ซึ่งไม่ไกลกันนักก็มีหลุมลึกซุกซ่อนอยู่และเมื่อมองเข้าไปพวกเขาก็พบกับนครใต้พิภพที่พวกเขาเพิ่งจะจากมาลีน่าจึงได้เขียนทุกอย่างที่เธอรู้ใส่ลงไปในกระดาษพร้อมกับโยนมันลงไปข้างล่างด้วยความหวังว่าจะมีใครสักคนได้อ่านมันและพาทุกคนขึ้นมาบนผิวโลกได้สำเร็จและโชคดีเหลือเกินที่พ่อของดูนเป็นคนได้อ่านมันเป็นคนแรกและทำให้เขาถึงกับยิ้มออกมาเมื่อรู้ว่าสิ่งที่เขาใฝ่ฝันนั้นเป็นจริงและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือนครใต้พิภพแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อสองร้อยปีที่แล้วแต่เมื่อนายกรุ่นที่เจ็ดได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันก็ทำให้หีบเหล็กที่เก็บวิธีออกจากเมืองสูญหายจนกระทั่งเวลาได้ล่วงเลยมาเป็นสองร้อยห้าสิบปีนครใต้พิภพก็เริ่มทรุดโทรมลงอย่างเลี่ยงไม่ได้แถมอาหารก็ถูกนายกขี้โกงแอบกักตุนเอาไว้ใช้คนเดียวแต่โชคดีที่ลีน่าและดูนได้บังเอิญเจอเข้ากับหีบเหล็กจนสามารถไขปริศนาและขึ้นมาบนผิวโลกได้สำเร็จต่อไปนี้ความหวังของมนุษย์ก็คงจะขึ้นอยู่กับพ่อของดูนว่าเขาจะสามารถนำชาวเมืองขึ้นมาบนผิวโลกได้หรือไม่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ หก จุดสี่ คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ